คู่กรณีขู่ว่าจะแจ้งความทำอย่างไรดีรู้สึกเครียดมากเลยครับทนายเจนะฮะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ชอบถามเข้ามายอดฮิตเลยนะฮะเวลาคู่กรณีเขาขู่ว่าจะแจ้งความคือไม่รู้แหละนะฮะว่ามันผิดหรือมันถูกอะไรยังไงนะแต่ก็ถามว่าการที่จะตั้งรับไว้ก่อนเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถวางแผนอนาคตได้ถูกต้องนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับคือถ้าหากว่ามันมีกรณีที่เป็นกรณีพิพาทที่มันอาจจะเกิดเหตุ แจ้งความฟ้องร้องกันได้ในอนาคตเช่นไปเอาเงินเข้ามาหรือว่าไปขับรถชนไปทำร้ายร่างกายอย่างนี้เนี่ยมันได้นะครับแต่ว่าถ้ามันมีการที่กรณีที่เป็นเรื่อง ผิดสัญญาทางแพ่งเอ่ยหรือว่าเป็นแค่เรื่องไปกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็ต้องชั่งใจก่อนแล้วนะครับว่าการที่เขาขู่ว่าจะแจ้งความเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายหรือเรื่องร้ายแรงนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นคดีที่ ร้ายแรงขึ้นมาหน่อยนะครับมีผู้เสียหายหรือมีคู่กรณี แต่ตราบใดที่หมายมันยังไม่มาครับนะเขายังไม่ไปแจ้งความ ถามว่ามันจะไปทำอะไรได้มันทำได้แค่คาดการณ์แล้วก็วางแผนนะ อืมนะฮะแต่ว่ามันไปแบกรับความเครียดเอาไว้เนี่ยผมว่ามันไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ คือถ้าจะให้แนะนำก็คือรอหมายก่อนนะครับคือถ้า ไม่มีหมายมานะครับมันก็เหมือนคุณไปโรงพยาบาลโดยที่แบบบางทีกังวลมีแก๊สในช่องท้องนะครับแต่กังวลว่ามันจะเป็นโรคร้ายแรงอะไรหรือเปล่าให้หมอไปตรวจวินิจฉัยเออมันก็เหมือนเป็นการแพนิคนะครับมันไม่ส่งผลดีนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าให้ผมตอบนะครับก็ทำได้แค่ ศึกษาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเอาไว้ได้แค่นั้นนะครับแล้วส่วนเรื่องความเครียดเนี่ยนะหมายจะมาเมื่อไหร่มาตอนไหนอะไรยังไงเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไปควบคุมไม่ได้นะครับมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะครับมาเมื่อไหร่ก็ค่อยติดต่อทนายเจมาละกันนะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าจะแจ้งความหมายยังไม่มานะครับไม่ต้องติดต่อมานะเพราะผมก็จะบอกว่าให้อยู่เฉยๆนะครับไม่ต้องเครียดนะ